ฮัลโหล โอเค มา วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง build ในการตีบอสเนาะ เพราะว่าหลังๆนี่ก็เริ่มลงหอคนเดียว ตอนนี้ลงหอคนเดียวจบถึงชั้น 90 แล้วนะ ก็คือลงหอคนเดียวนี่ก็คือมีพีทอีกตัวหนึ่งก็คือลง 2 คนนั่นแหละลงกับพีทจบถึง 90 แล้ว แล้วก็มีบิวจะมาแชร์เป็นบิวสำหรับการล่าบอสลงหอ แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรต่างๆคนเดียวเนาะ โดยจะมี2บิวด้วยกันเนาะ ก็คือจะมีบิวที่เป็นมี skill ปลาไข่ แล้วก็อีกบิวหนึ่งที่ไม่เป็น skill ปลาไข่เนาะจะเป็น build ที่อัพ skill heal homun ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะก็จะมาเริ่มจาก skill ปลาไข่ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าผมรีไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดท้ายด้วยอีกบิวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นเป็นปกติน่าจะเล่นบิวนั้นเป็นหลักมากกว่า เพราะว่าหลังจากที่ลองรีมา2 build แล้วเนี่ย build นู้นดูสะดวกสบายกว่าในการเล่นคนเดียวนะครับ แต่บิวเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคในการเล่นกับปาร์ตี้แหละ เพราะว่ามี skill ปาไข่ช่วย support คนในปาร์ตี้ด้วยเนาะก็ไม่ใช่ช่วย support ก็ช่วยเสริม damage ให้คนในปาร์ตี้ด้วยสำหรับคนที่รีกดล้างสมุดขาวจั๊วให้ดูเนาะปุ๊บล้างสมุดมาปุ๊บขาวจั๊วใช่ไหมทุกอย่างเรารีหมดสิ่งแรกที่เราควรเริ่มที่จะทำก่อนนะครับก็คืออันนี้เป็น rune นะครับก็คือสิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือเริ่มอัพ rune ก่อนเพราะอะไรเพราะว่า rune เนี่ยมันมีจุดต่างๆที่บวก status เราด้วยจะช่วยทำให้เราคำนวณในการอัพ status ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น skill เพราะว่า skill จะมีบวก status บ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นอัพ status เพื่อให้ได้ค่าที่คุ้มค่านะครับก็สำหรับ rune เราจะมาเริ่มกับสายปลาไข่ก่อนเนาะสายที่มันมีปลาไข่ก่อนก็คือเราจะเริ่มที่เดิมจุดเดิมนะครับพุ่งขึ้นมาข้างบนนะครับจุดนี้เลยเหมือนเดิมเลยผมอัพอย่างนี้ทุกคลิปเนาะแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาทางนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะแล้วก็หลังจากนี้ตรงนี้จะมี rune ปลาไข่ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น rune ปลาไข่แล้วก็จะมี rune ปลาไข่อีก2จุดตรงนี้เนาะแต่ว่าสำหรับคนที่จะล่าบอสสิ่งแรกที่ควรจะมาเอาจริงๆคือ rune นี้ Wild Claimer แบบกลุ่มก็คือจะทำให้แกะของเราเนี่ยมันเวลามันเป่าแต่เรียก monster อ่ะมันจะโดนแบบกรุ๊ปนะครับโดนแบบกลุ่มก็จะทำให้ไม่ไปเป่าผิดตัวเป่าโดนบอสแล้วก็แกะเราจะสามารถดึงบอสไว้ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาอัพปลาไข่เพื่อเสริม damage ให้กับตัวเองเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะมาลงปลาไข่เนี่ยเราจะไปแวะไปอีกอย่างหนึ่งก่อนเพื่อเสริม damage เราให้ damage เราเนี่ยมันเสถียรกว่าเดิมด้วย rune ผมไม่พอนะถ้าปกติก็จะมาทางนี้แหละเนาะจะมาทางข้างล่างเนี่ยเพื่อที่จะเอาไอ้ attack นะครับของไอ้เวลาเราเรียกแกะแต่ว่า rune ผมมันน้อยผมไม่พอก็เลยจะอ้อมมาทางนี้แทนแล้วก็เราจะมากินหลังจากที่เราได้ rune hellplant นะครับ hellplant 3ต้นแล้วเราก็จะมาเก็บ rune พวกปลาไข่ทั้งหลายแหล่เนาะก็จะ มาเก็บพวกปลาไข่แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนไปเก็บ นี่พอดีเลยนะครับ ก็ได้สายนี้พอดีแล้วก็ถ้าใครที่มันมีเฟืองมากกว่านี้สักประมาณ 10 เฟืองนะ เวียนมาผ่านทางนี้ได้ใช้ 8 8 เท่ากันบวกกับอีก 12 ใครมี rune มากกว่านี้ 12 เฟืองเนาะก็สามารถเวียนมาอีกทางหนึ่งได้ หลังจากที่เราอัพ rune กันเสร็จหมดแล้วเนาะก็จะมาถึง skill ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นLoud Exclamation เต็มเหมือนเดิม Discount 5 Fundraising 10 นะครับ Overcharge 10 รถเข็น 5 เพราะว่าจะใส่รถเข็นสวยๆ นะครับผมแล้วก็ build นี้ based on ปลาไข่ก็จะเป็นโอเคก็สิริรวมเนาะสิริรวมเป็น144 เฟือง 2 นะครับ แล้วก็Resurrection homunculus เนี่ย ผมจะ อัพไว้ 3 จริงๆ อัพ 4 เลยก็ได้ แต่ว่าขอกดไว้ 3 ก่อนเนาะเพราะอะไร เพราะเดี๋ยวเราต้องอัพ dex เพื่อที่จะให้เรา ไอ้นี่โดนเว้ย ไอ้เคลี้ยงไข่โดน โอเค ก็จะเป็น อย่างนี้เหรอ อ่าฮะ แล้วก็Life Psychic อีก 10 เนาะ ก็โอเคพอดี 40 แต้มของ Alchemist แล้วก็ Creator ก็จะเป็น hellplant 10 เพราะว่า hellplant นี่มันเป็น damage หลักเราเนาะ ยังไงก็ไม่พลาดกันไม่ได้อยู่แล้ว นี่ก็จะเป็น 25 แล้วก็ พอดีนะครับ 40 แต้ม ย้อนกลับมาอัพอันนี้ 5 อันนี้ 5 แล้วก็อันนี้ 5 เพราะว่าเราจะใช้ขวดเนี้ยปาด้วย นี่ setup skill ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น job หลังจากที่เรา 40 แล้วนะครับ 40 ไปแล้วก็จะเป็น Axe and Hammer ก่อนเลย เพราะเราจะเพิ่มปาไข่ด้วย จริง Life Physics เนี่ยมันจะอัพก็ได้จะไม่อัพก็ได้ เพราะว่ามันหัก Attack ตัวเองแล้วด้วยอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่า ยังไง hellplant เรามันก็แรงกว่าปาไข่อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะขอถอนเป็นอย่างนี้ดีกว่า คือยังไง hellplant เรามันก็แรง คือมันแรงมากๆ ส่วนปลาไข่แล้วเนี่ยถือว่าเป็น damage เสริมแจมๆไปแล้วกันก็ สำหรับ build นี้ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะดูแบบ คร่าวๆไปก่อนเนาะ นะครับ ก็ แล้วก็ สำหรับ status ก็เราจะวนเวียนกลับมานะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่จะกดอาหารอะไรเนี่ยในการอัพ stat เนี่ยก็กดไปเลย AB ใครมีพีท AB ประจำก็ให้เอาพีทมา AB ด้วยเลยนะครับ แล้วก็ อะไรต่างๆนานา แต่ว่าผมจะอัพโดยแค่นี้แล้วกันนะ ก็ กด buff ไปก่อนเลย นะครับ ก็ strength ได้1บวก101 เพราะฉะนั้นก็ จริงๆ ดัน strength 99 ไปเลยก็ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะทิ้งไว้ประมาณ 79 ก่อน นะครับ แล้วก็ VIT อีกพอสมควรเลย น่าจะสัก 85 แล้วก็ที่เหลือมาลง Dex ก่อน เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เราปาไข่โดนเพราะบอสหลังๆเนี่ยแม่งหลบเก่งเว้ย โอเคผมจะลด VIT ดีกว่านะว่า VIT จะเป็นสัก จะทิ้ง VIT ไว้ 55 ก่อน ครับแล้วก็ Strength น่าจะได้สัก 99 พอดี นี่คร่าวๆสำหรับสายนี้น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะ ได้เลือดพอสมควรแล้วก็ตัว homunculus เนี่ยก็จะ มีเลือด นะครับส่วน skill homunculus เนี่ย จริงๆแล้วเราจะอัพเป็น Wild Claimer เต็มแล้วก็ทิ้ง หรือไม่ก็ Wild Claimer 3 อย่างนี้ก็ได้นะครับเราอัพ Adamantium Skin ไว้ 1 นี่จริงๆเราจะอัพอย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็ Wild Claimer เนี่ยอย่าลืมมาติ๊กที่เป็นแบบกลุ่มด้วย ก็จะทำให้มันเรียกแบบหมู่ได้แล้วก็มาลงช่อง skill ด้วยเนาะก็ สำหรับสายนี้แกะก็จะเลือดแค่ 66,000 แล้วก็เราจะฮิวแกะไม่ได้นะก็คือ เวลามันใกล้ตายเนี่ยเราก็ต้องมาไม้นี่เอาเองนะ มาชุบมันเอาเองนะครับแล้วก็ปลาไข่มันก็จะไม่ค่อยได้แรงมากพอสมควรก็ จะกลางๆไอ้เหี้ยแหวนกูไปไหนวะ เอ้าอยู่ดีๆแหวนก็กลับมา มันก็จะกลางๆเนาะแต่ว่าเราก็จะมีหลายๆอย่างปนๆกันส่วนไอ้ขวดไฟเนี่ยก็จะช่วยทำ damage over time ให้เราเวลาเราตีบอสได้ โอเคก็ช่วงนี้มันไอ้บอสมันค่อนข้างแน่นนะก็เลยไป test ให้ดูไม่ได้แต่ว่าก็จะ มา test ให้ดูใน100ชั้นแล้วกันเนาะโอเคก็ buff ก่อน บอสเป็น Orc Hero เนาะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะใช้ก็จะเป็น อันนี้ แล้วก็เราจะใส่แบบ เราต้องกดธาตุด้วยเพราะว่าปลาไข่มันติดธาตุด้วยเนาะ โอเคแล้วก็เราต้องมีสติพอสมควรในการ ที่จะเรียกได้ว่าอะไรนะการที่เราจะ เลี้ยงแกะไม่ให้เราตายอะนะ ก็อาจจะต้องคอยดูเลือดแกะบ่อยๆหน่อยแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยแกะเราใกล้ตายแล้วเรากด skill แกะรอเลยก็ได้ปึ๊บ แกะเนี่ยถ้ามีพีทอีกคนหนึ่งอ่ะมันก็จะโอเคเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่มีพีทเราแล้วเราก็ฮิวแกะไม่ได้สายเนี้ยจะค่อนข้างลำบากหน่อยแล้วเวลาเราล่าบอสคนเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างจะลำบากหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีพีทมาด้วยเรามาลงชั้นนี้ชั้นอย่างเงี้ยด้วยสายเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะแต่ว่าอีกสายหนึ่งที่จะแนะนำมันจะดีกว่านี้โอเคเป็นยังไงเรามาดูกัน โอเคก็สำหรับ Alchemist อีกสายหนึ่งที่จะแนะนำนะก็จะเป็นhellplant ที่มี rune heal นะเป็น rune heal homun ก็จะเริ่มเหมือนเดิม โดยการแวะกลับมาเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บอะไรนะ เก็บ rune Wild Claimer กลุ่มก่อนเพราะว่ามันเป็นของจำเป็น นะครับแล้วก็เป็น hellplant เวทลับนะครับ แต่ว่าเราต้องอ้อมขึ้นมาข้างบน rune เราน้อย นะ rune เราน้อยเราก็ต้องอ้อมมาเหมือนเดิม แล้วก็ ตรงนี้จะมี 3 จุดนะครับ เป็น 2 จุดหรือ 3 จุดนะ 2 จุดนะครับ เป็น homunculus Repair นะครับ เป็น โอเค เป็น 1 แล้วก็ เป็น 2 นะครับ อย่างนี้เลย พยายามอ้อมอย่าให้มันผ่านจุดนี้นะครับ ว่าจุดนี้เสียเฟื่อง โอเค ก็ใครลอกได้ก็ลอกไปเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นอีก อันนี้เป็น อันนี้เป็น 3 อันนี้เป็น 4 นะครับ แล้วก็ จุดสุดท้ายก็คือจุดที่ 5 โอเค มันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ skill แต้ม rune ที่เหลือไปทำอะไรดี ก็อัพไอ้พวกแกะนั่นแหละนะ ก็น่าจะเหลือมาอัพแกะตรงนี้อีกนะครับ อีก 1 จุดได้ แล้วก็จะมีแกะตรงนี้อีก 1 จุด แล้วก็จะมีแกะตรงนี้ 1 จุด ซึ่งมันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่ เพราะมันผ่าน rune ปลาไข่ก็อาจจะ ถ้าเหลือใครเหลือๆอีกก็อาจจะมาอัพพวก Acid Demo อยู่ไหนวะ ไอ้พวกปลาพื้นไฟอะไรเงี้ยนะ ก็จะแรงขึ้นไปอีก อันนี้ก็จะดีนะ โอเค ก็สำหรับ rune ก็น่าจะประมาณนี้ เมื่อกี้ ตีออกโลใช่ไหม แล้วก็อาวุธเนี่ย สล็อตเราก็จะเพิ่มเป็น 2 สล็อตได้แล้ว เพราะว่า ไม่ต้องมานั่งใส่การ์ดปลาไข่เนาะ ส่วนสำหรับ skill ก็จะ ไม่ต่างจากเดิม ก็จะเป็น skill ชุดเดิมเลย นะครับ แล้วก็ skill class 2ก็จะเป็น เราจะไม่อัพไอ้นี่ ไม่อัพอะไรนะ ไม่อัพปลาไข่แล้ว เพราะฉะนั้น point เราจะเหลืออีก 10 point เราก็จะมาอัพไอ้นี่ได้นะครับ Acid Demo นะ แล้วก็ส่วนคลาสสุดท้ายเราก็จะ Acid Demo อีก 5 นี่จะไปอัพไอ้ Improve AD เลยก็ได้ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแรงอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นตอนหลังก็ได้เนาะ นี่ point เราก็จะเหลืออีก 10 point เราจะมาอัพ Gene Modification กับ Gene Research อย่างละ 5 นะ ก็จะพอดี แล้วก็ส่วน point คลาสหลังก็จะเป็นนี่เลย เราจะมาสายโฮมูลเต็มตัวเลย เราจะใช้โฮมูล เพื่อทำ damage เนาะ ก็นี่คร่าวๆก็จะเป็น ไม่คร่าวแล้วแหละ นี่มันก็คือของจริงแล้วเนาะ แล้วเราจะมี skill heal โฮมูลเลเวล 5 แล้วก็จะมีปลาขวดพื้นไฟ เลเวล 5 นะครับ แล้วก็มี hellplant แล้วก็ skill ชุบ โฮมูลเสกโฮมูลนะครับ แล้วก็เราไม่ใส่ skill โจมตีเลย แล้วก็ส่วน status ที่เราจะลง เราจะไม่คิดอะไรเลยนะครับ status ที่เราจะ กูลงผิด status ที่เราจะลงก็คือ VIT นะครับ VIT 99 ไปเลย วิก99ไปเลยนะครับ แล้วก็ เราจะมาดูค่า DEX เรามีบวก 35 ใช่ไหมครับ เราจะมาดูอันนี้ก่อนนะ Acid Demo เรา 1.1 วิ เพราะฉะนั้น เราอัพอีกเท่าไหร่มันถึงจะไม่มีเกรดนะมันก็จะอีก น่าจะอีก 25 ปะ ถ้าคิดไม่ผิดนะครับ รวมกันได้ 60 ก็จะ ลด delay ได้ 2 วิพอดี นี่ Acid Demo เราก็จะไม่มีเกรดพอดีแล้วส่วน status ที่เหลือลงอะไรลง strength ไปเลยจ้า จ้า ก็จะลง strength ไปยาวๆเลยจ้า ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับ status ก็ได้เลือด 25,000 โฮมูลเนี่ยเลือด ไอโฮมูลเราเนี่ยเลือดมหาศาลมโหฬารแน่นอนเอาเฮียเรียกไม่ออก เฮ้ยทำไมเรียกไม่ออกล่ะ โอเคมันแค่ตายเฉยๆเนาะเสือกไปตื่นตระหนกตกใจโอเคสำหรับโฮมูลเนี่ย อันเนี้ยผมจะรีกลับมาใช้สายนี้แล้วนะเป็นประจำแล้วเพราะฉะนั้นผมจะรีน้ำยาโฮมูลไปเลย มา ก็ปรับ skill แล้วก็โฮมูลเนี่ยเราจะอัพเป่าแต่เต็มไปเลยเพราะว่าเราจะใช้ดึงบอสเนาะแล้วเราจะทิ้ง วอลฮอนไว้1เพื่อให้ได้ 6% 6% ดีกว่าไม่ได้เลย แล้วก็ที่เหลือมาลงไอเลือดของโฮมูลเนาะเราจะได้โฮมูลที่เลือด 97,000 ไปเลยถ้าใส่ชุด alchemist เนี่ยมันก็จะได้เพิ่มเข้าไปอีก very good แล้วตอนนี้โฮมูลเราจะโดนฮิวอยู่ประมาณ 9,000 เกือบหมื่นนะครับก็ เยี่ยม very good มากมาก โดยสายนี้เราจะไม่โจมตีเองด้วย นะครับปะ ไปรับชมรับ อันนี้น่าจะได้นะคนเดียวอ่ะ เอาไหนลองไปดูดิ อย่าทำให้เสียชื่อเสียงนะเว้ย โอ้โมสรรพคุณมาขนาดนี้แล้วมึงอย่าทำให้เสียชื่อเสียงนะเฟ้ย มึงโบกูอ่ะ โบกูก็ตายดิ กูไม่ยอมแพ้มึงหรอกเว้ย ไอ้เหี้ย ไหนดอกเหลืองอยู่ไหนมาเอามา ปั๊มเลือดก่อนดิ คือเข้าไปจะได้ไม่ตาย โชว์ให้เด็กมันดูดิ เรียวว่าเฮ้ยเหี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 ้ย เหี้ยแกะแกะ อะไรวะ อ๋อกูยังไม่ได้อัพ skill แกะปะวะ โอ้ยควายเอ้ยไอ้ควายเอ้ย กูก็ว่านะมันไปมาแกะมันไม่ทำอะไรเลยว่ามันเดินตามอย่างเดียว มา รอบนี้แหละคือของจริง แกะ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 ดึงมันดึงมันเออนั่นแหละ โอเค โอเคแกะ อย่าเพิ่งตายนะลูก โอเคโอเคเหมือนจะเข้าล็อกแล้ว นี่เราก็ยืนกดฮิวไปเรื่อยๆฮิวแกะเราไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยเหมือนจะเข้าล็อกแล้ว step เราจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับสายเนี้ย แล้วก็ถ้าแกะเราโดนใบโดนอะไรเนี่ยก็ RIP <laughs> โอเคมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะประมาณนี้แล้วกันจะไม่โชว์มากเพราะว่า ถ้าตอนลงจริงๆมันก็ควรมีพีทอะเนาะไม่มีใครบ้าวิ่งมาลงคนเดียวหรอกมันเสียเวลา มันเหนื่อยเกินเหตุด้วยโอเคก็ สายเนี้ยที่ผมใช้อยู่นะอันเนี้ยที่สายฮิวแก่เนี่ย ผมก็ไปโซโล่มินิบอสอะไรในตารางได้แล้วก็พวกบอส MVP เนี่ยมันก็ได้แหละแต่ว่าประเด็นคือเราไม่สามารถจะปิดมันได้ไงเราก็จะโดนคนอื่นเขาแย่งเนาะโดนนายวิ่งมาแย่งอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ตีเนาะก็จะมาตีแค่ตัวกระจอกกระจอกส่วน ไอ้พวก MVP เนี่ยก็จะ เฮ้ยไม่มีคนล่าว่ะ แปลกใจจริงๆอึ๊กเนี่ยเราจะโดนเฟียก่อนบอสแซ่เฮียนี่คือสิ่ง ที่แย่ที่สุด รอมันหายตอนนี้ให้แมว เรารับไปก่อนเพราะว่าไอ้แก่เนี่ยมันก็จะ ไม่ตีให้เราอ่ะ จนกว่าเราจะเริ่มเปิดมันเนาะ นี่พอเราเปิดมาแล้วปุ๊บ เปิดมันปุ๊บแกไอ้เหี้ย มึงก็ไอ้แกะมึงก็นะ วันนี้มันเป็นวันเฟลยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย แกะมันติดสถานะแล้วกูลืมเก็บแกะแล้วเปิดใหม่ แน่ ดึงแกะดึง โอเคดึงไปแกะดึงไปดึงไป ระหว่างที่เราติดเฟียอยู่ ดึงไปดึงไปนั่นแหละดึงไปนะ มีคนมาว่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไอแส้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยผมมายุ่งบ่อย เพราะว่าผมขี้เกียจไปเอาได้บูปินด้วยเว้ย ผมขี้เกียจไปแบบว่าไปตีตัวอื่น โอ้โห บูปินมึงทำอย่างยาก มึงบ้าปะเนี่ย ตัวมันไม่ค่อยมีคนมาตีอะนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ คงต้องลากันไปก่อนเนาะ โอเค บาย